มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน น้ำตาแตกไม่คิดว่าจะมา ตุ๊กกี้ สุดารัตน์บ่อน้ำตาแตกกลางวันเกิดนะคะ หลังพระเอกโผล่เซอร์ไพรส์ ปีนี้เธอเองก็อายุเข้าปีที่ 44 แล้วเพิ่งจะมีงานปาร์ตี้ฉลองวันเกิดกับเพื่อนดารากันไปหมาดๆนะคะ สำหรับตุ๊กกี้ สุดารัตน์โดยล่าสุดนั้นสาวตุ๊กกี้ออกมาโพสต์ภาพบรรยากาศภายในงานวันเกิดนะคะ ซึ่งเป็นปาร์ตี้วันเกิด ลงบนอินสตาแกรมส่วนตัวบรรยากาศสนุกสนาน และยังได้เห็นน้ำตาของสาวตุ๊กกี้อีกด้วยค่ะ เพราะว่าพระเอกหนุ่มคนโปรดในดวงใจก็ได้มาเซอร์ไพรส์กลางงานอีกด้วยค่ะ ซึ่งหนุ่มคนนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะ หนุ่มมาดเข้มรอยยิ้มทำเอาแฟนๆละลายอย่างหนุ่มก๊อตจิรายุนั่นเองค่ะ พร้อมกับข้อความในใจระบุว่านี่คือที่สุด อีกคนน้ำตาแตก ดีใจในนามของ FC คุณมาให้ใจเราถึงที่ รักรักมาก โอ้ยจิรายุของพี่ และขอเพิ่มเติมวันนี้วันเกิดคุณ 16 มีนาคม พี่ขออวยพรให้มีแต่ความโชคดีมีความสุขและมีชีวิตที่ดี เพื่อนดีมิตรดีการงานดีตลอดไปรักนะ ท่ามกลางเพื่อนๆในวงการรวมไปถึงแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากนะคะ อาทิเช่นบอกว่าน่ารักมากเลยค่ะ พี่ก๊อตก็แสนดี น่ารักจังเลย Mission Complete พี่ก๊อตจิ ฉันรักเธอ เป็นต้นค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ